TopMent Thailand สวัสดีค่ะ นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้น ฝรั่งอึ้ง ตกตะลึงกับบรรยากาศของกรุงเทพหลังโควิด คลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปชมไปฟังหนุ่มมาดเข้ม พาสำรวจบรรยากาศของกรุงเทพมหานครในช่วงส่งท้ายปี 2022 กันนะคะ โดยคลิปต้นเรื่องนั้นเป็นคลิปของคุณกาบี้ ซึ่งเขาได้เผยแพร่คลิปนี้ผ่านช่อง YouTube เอาไว้ เมื่อวันที่ 8 ธันวาคมที่ผ่านมานี่เอง และจนถึงตอนนี้ก็มีการรับชมจากทั่วโลกมาแล้วมากกว่า 60,000 วิว โดยคุณกาบี้ได้เริ่มคลิปของเขาด้วยการกล่าวทักทายทุกคน อรุณสวัสดิ์ทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ผมอยากจะโชว์ให้ทุกคนได้เห็นเมืองที่น่าทึ่งแห่งนี้ และผมก็ต้องการแสดงให้ทุกคนได้เห็นว่ากรุงเทพในเดือนธันวาคม ปี 2022 เป็นยังไงกันบ้างแล้ว ผมอยากจะบอกว่าตอนนี้กรุงเทพกลับมาแล้วฟื้นคืนชีพกลับมาแล้ว ผมตกใจมากที่ได้เห็นผู้คนมากมายอยู่ในกรุงเทพตอนนี้ ที่นี่กำลังอัดแน่นไปด้วยนักท่องเที่ยวและกิจกรรมต่างๆ อย่างมากมาย ในเมืองที่วุ่นวายเมืองนี้ คุณจะได้เห็นสิ่งที่สวยงาม คุณจะได้สัมผัสกับบรรยากาศของช่วงคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึง มีการตกแต่งไฟอย่างสวยงาม ผู้คนต่างมีช่วงเวลาที่ดีร่วมกัน มันสวยงามมากและพิเศษที่สุด คุณกาบี้บอกว่าประมาณเดือนธันวาคมถึงมกราคม อากาศในกรุงเทพจะดีมาก ท้องฟ้าเป็นสีฟ้า มีแดดจัด แต่ก็ไม่ร้อนและไม่ชื้นจนเกินไป อุณหภูมิกำลังดี และต่อจากนั้นอีกไม่กี่เดือนอากาศก็จะร้อนขึ้นและชื้นมากขึ้น แต่สำหรับตอนนี้แล้ว อากาศของกรุงเทพ perfect ที่สุด หลังจากเกริ่นนำกันเสร็จ คุณกาบี้ก็ตัดฉากมาที่มาบุญครอง เขาบอกว่ามาบุญครองคือหนึ่งในห้างสรรพสินค้าที่ใหญ่ที่สุด และเป็นที่นิยมที่สุดในกรุงเทพ ที่นี่เป็นแหล่งขายอุปกรณ์เสริมสำหรับอุปกรณ์ไฮเทคต่างๆ แต่ส่วนใหญ่จะเป็นของปลอม และที่เข้ามาที่นี่ก็เพราะว่าเขาต้องการมาซื้อแบตเตอรี่เสริมสำหรับโดรนของเขา และก็มาติดฟิล์มกันรอยให้กับรีโมทที่ใช้ควบคุมโดรนด้วย ในระหว่างที่เดินไปนั้น คุณกาบี้ก็ได้ถ่ายให้เห็นบรรยากาศของการค้าขายที่ริมถนนด้วย เขาบอกว่าตอนนี้ที่นี่มีคนพลุกพล่านมากขึ้น ผู้คนกลับมาแล้ว พวกเขากลับมาขายอาหารที่นี่ กลับมาขายเสื้อผ้าและขายของต่างๆที่นี่ หลังจากที่มันต้องถูกปิดตัวลงไปนานกว่า 2 ปี แต่ตอนนี้ทุกอย่างกำลังกลับมาแล้ว และในที่สุด คุณกาบี้ก็มาถึงร้านติดฟิล์ม เขาติดฟิล์มให้กับรีโมทโดรนของเขา ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 250 บาท เขาบอกว่าเป็นราคาที่ดีมาก เพราะตอนอยู่ที่ภูเก็ตเขาไปถามราคามา ที่นั่นขายตั้ง 500 บาท หลังจากติดฟิล์มเสร็จ เขาก็ไปหาเปลี่ยนจอให้กับ GoPro ต่ออีก เขาบอกว่าที่นี่คือสวรรค์สำหรับคนใช้ GoPro อย่างแท้จริง ที่นี่มีอุปกรณ์เสริมสำหรับ GoPro เต็มไปหมด หลังจากที่คุณกาบี้ได้ของครบตามที่ต้องการ เขาก็พาเดินออกมาข้างนอก ในระหว่างที่เดินอยู่นั้น เขาก็บอกว่าพูดตามตรงเลยนะ เขาค่อนข้างตกใจมากที่เห็นกรุงเทพกลับมามีชีวิตชีวา มีผู้คนมากมายแบบนี้อีกครั้ง รอบๆ MBK มีผู้คนอยู่เต็มไปหมด ผู้คนออกมาจับจ่ายซื้อของ หลังจากที่ต้องผ่านช่วงเวลาอันเลวร้ายมานานกว่า 2 ปี เขารู้สึกมีความสุขที่เห็นกรุงเทพกลับมามีชีวิตชีวาแบบนี้ และคุณกาบี้ก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆมาบุญครองให้เราได้ดู หลังจากนั้นคุณกาบี้ก็ตัดฉากมาที่บรรยากาศของสยามเซ็นเตอร์ในช่วงค่ำต่อด้วยบรรยากาศที่เซ็นทรัลเวิลด์เขาบอกว่าตอนนี้ที่นี่มีการตกแต่งเพื่อต้อนรับเทศกาลคริสต์มาสและก็เริ่มมีการเฉลิมฉลองกันในทุกๆที่แล้ว และบรรยากาศที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ดี สวยงาม และมหัศจรรย์มากที่สุดแห่งหนึ่งสำหรับช่วงคริสต์มาสเขาเห็นแบบนี้แล้ว เขารู้สึกว่ามันใช่ มันดีมาก ที่นี่คือกรุงเทพ มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้น มีคอนเสิร์ต มีผู้คนออกมาทำกิจกรรมร่วมกัน มีการช้อปปิ้ง ทุกคนดูมีชีวิตชีวามาก วันรุ่งขึ้นหลังจากทานอาหารเช้าเสร็จ คุณกาบี้ก็พาออกสำรวจกรุงเทพต่อ มีจังหวะหนึ่งเขาได้ถ่ายให้เห็นวัดเก่าที่อยู่เบื้องหน้า และเมื่อมองห่างออกไปก็จะเห็นอาคารสมัยใหม่ขนาบข้างวัดอยู่ คุณกาบี้บอกว่านี่แหละที่นี่คือกรุงเทพ เก่าใหม่ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว คุณกาบี้บอกว่าวันนี้เขาอยากจะนวดแผนไทยสักหน่อย และในระหว่างที่เขาเดินหาร้านนวดอยู่นั้น ก็มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามานำเสนอการนวดให้กับเขาด้วย แต่คาดว่าน่าจะเป็นการนวดแบบพิเศษนะ เพราะมีการโฆษณาด้วยว่าเป็นการนวดจากสาวๆ 100% คนเดียวยังไม่พอนะ เพราะเมื่อคุณกาบี้เดินต่อไปอีกก็เจอผู้ชายเข้ามาคุยด้วย และดูมันจะเสนอผู้หญิงให้กับเขาอีก แต่คราวนี้คุณกาบี้ปฏิเสธด้วยการบอกว่าเขามีแฟนแล้ว และในที่สุดคุณกาบี้ก็มาถึงร้านนวดแผนไทยจริงๆสักที คุณกาบี้ตกลงนวดแผนไทย นวดเสร็จ จ่ายเงินเสร็จ เขาก็มีน้ำใจให้ทิปพนักงานคนที่นวดให้เขาด้วย คุณกาบี้บอกว่าการนวดแผนไทยมันทำให้เขาผ่อนคลายแบบสุดๆ มันยอดเยี่ยมที่สุด ซึ่งวันนี้เขาได้จ่ายค่านวดไปทั้งหมด 250 บาท หลังจากออกมาจากร้านนวดแผนไทย คุณกาบี้ก็ได้เดินมาเรื่อยๆ จนได้มาเจอกับรถเข็นขายผลไม้คันหนึ่ง เขาซื้อแก้วมังกร มะละกอ และแตงโมอย่างละถุง ซื้อเสร็จเขาก็กลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์คันเก่ง และขี่มันเพื่อเดินทางต่อไปที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา คุณกาบี้บอกว่าด้วยตึกรอบฟ้าที่มีอยู่มากมายในกรุงเทพ มันก็ได้ทำให้วิวทิวทัศน์ของที่นี่ดูน่าหลงใหลยิ่งนะ เขารักกรุงเทพ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา คุณกาบี้ได้ติดต่อเรือเพื่อพาเขาออกไปบินโดรนในแม่น้ำเจ้าพระยาด้วย ตกลงราคากันได้ที่ครึ่งชั่วโมง 700 บาท แต่การนั่งเรือของคุณกาบี้ก็มีปัญหานิดหน่อยในเรื่องของการสื่อสารกับคนขับเรือ เพราะดูเหมือนว่าคนขับจะเข้าใจภาษาอังกฤษได้แค่นิดหน่อยเท่านั้น ทำให้ไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณกาบี้ต้องการให้เขาทำ ณ จุดนี้คุณกาบี้จะดูหงุดหงิดนิดหน่อย แต่สุดท้ายแล้วก็จบลงด้วยดี เสร็จจากการนั่งเรือออกไปบินโดรน คุณกาบี้ก็พาไปกินบะหมี่หยกเป็ดย่าง MK ที่ไอคอนสยาม เขาบอกว่าที่เขาเลือกมากินที่ไอคอนสยามก็เพราะว่าวิวสวย แถมราคา MK ก็เป็นมาตรฐานเดียวกันอีกด้วย คุณกาบี้บอกด้วยว่าเขานั้นสังเกตได้ว่าคนในกรุงเทพส่วนใหญ่ยังคงใส่แมสกันอยู่ ซึ่งตอนแรกนั้นเขาคิดว่าคนที่กรุงเทพน่าจะไม่ค่อยใส่กันแล้ว เพราะตอนเขาอยู่ที่ภูเก็ตนั้นแทบจะไม่มีใครใส่แมสแล้ว แต่ที่นี่ที่กรุงเทพเกือบทุกคนยังใส่แมสอยู่เลย ทั้งๆที่ตอนนี้ก็ไม่มีมาตรการบังคับให้ใส่แล้ว และสิ่งที่เขาสังเกตได้อีกอย่างก็คือ ข้าวของมีราคาแพงขึ้นอย่างชัดเจน ทั้งอาหาร ทั้งที่พัก หรือแม้แต่โรงแรมก็ขึ้นราคา คุณกาบี้บอกต่อว่าในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาเขาขึ้นมาที่กรุงเทพหลายครั้ง ซึ่งมันทำให้เขาได้เห็นว่ากรุงเทพแย่แค่ไหน ถนนข้าวสารที่เคยมีผู้คนพลุกพล่าน ว่างเปล่าแทบจะไม่มีคนเดิน บริษัทต่างๆปิดตัวลง คนทำงานจากที่บ้าน สถานที่ท่องเที่ยวก็แทบจะไม่มีนักท่องเที่ยว แต่ตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้ว เขารู้สึกมีความสุขมากที่ได้เห็นว่ากรุงเทพกำลังฟื้นตัวกลับมาแล้ว ในตอนท้ายคลิป คุณกาบี้ยังคงย้ำว่ากรุงเทพกำลังกลับมา ตอนนี้เมืองนี้ดูวิเศษมาก เป็นช่วงคริสต์มาสที่สวยงาม และมีมนต์ขลัง มีผู้คนมากมายพากันออกมาใช้ชีวิต ทุกอย่างดูมีชีวิตชีวาขึ้นมาก และถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมแบบเต็มๆ แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากคลิปนี้มาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ เป็นเรื่องดีที่ได้เห็นกรุงเทพกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ครอบครัวของฉันและตัวฉันเองอาจจะไปที่นั่นในปีหน้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเป็นผู้หญิงไทย และชอบที่คุณรู้ว่าการนวดแผนไทยที่แท้จริงเป็นอย่างไร ขอบคุณที่นำเสนอในด้านนี้นะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพมีเอกลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร เมืองนี้สุดยอดที่สุดแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันหาคำอธิบายเพื่อมาบรรยายบรรยากาศที่คุณถ่ายมาให้ดูไม่ได้เลย ทุกสถานที่ไม่เพียงแค่เต็มไปด้วยผู้คนและกิจกรรมที่สนุกสนานเท่านั้น แต่ยังเต็มไปด้วยอารมณ์รื่นเริงอีกด้วย ผู้คนยิ้มแย้ม ซึ่งคุณสามารถดูได้จากแววตาของพวกเขา พวกเขาร้องเพลง ช้อปปิ้ง และสนุกไปกับชีวิต ฉันจำได้ว่าเมื่อต้นปี 2564 ที่ลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตอนนั้นไม่มีใครเลย ไม่มีใครสักคน มีแต่ฉันเพียงคนเดียวเท่านั้น ความคิดเห็นต่อมานะคะ กาบี้ คลิปของคุณยอดเยี่ยมมาก คุณทำให้เราเพลิดเพลินและไม่ทำให้ผู้ชมต้องผิดหวัง ฉันขอแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับกรุงเทพด้วยคนนะ จากมุมมองของนักเดินทางหญิงคนหนึ่ง ประสบการณ์การช้อปปิ้งในกรุงเทพนั้นยอดเยี่ยมมาก ห้างสรรพสินค้าระดับ high-end ได้รับการตกแต่งอย่างสวยงาม มีเสื้อผ้า กระเป๋า รองเท้า และอื่นๆ จากดีไซเนอร์ชั้นนำมากมาย ฉันไม่ใช่นักช็อป แต่ฉันชื่นชมความงามและงานฝีมือชั้นดี ได้เห็นศาลพระภูมิที่ตั้งอยู่บนแท่นหน้าบ้าน และตามสถานที่สาธารณะ รถไฟฟ้า BTS เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยมในการเดินทาง เพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรบนท้องถนน ความคิดเห็นต่อมานะคะ คิดถึงเมืองนี้มากๆ ฉันได้ไปที่นั่นครั้งสุดท้ายในปี 2012 ฉันมีความทรงจำดีๆ อยู่ที่นั่นมากมาย คิดถึงที่สุด ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพคือเมืองในฝัน ขอบคุณที่แสดงให้เราได้เห็นวิวทิวทัศน์ที่งดงามแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพดีมาก เยี่ยมมาก สะอาดมาก ผู้คนก็สุภาพมาก และเมืองนี้ก็พัฒนาขึ้นมากอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่คือกรุงเทพที่สวยงาม ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณสำหรับคลิปที่ยอดเยี่ยมแบบนี้ ผมกำลังจะไปกรุงเทพครั้งแรกปลายเดือนธันวาคมนี้ ตอนนี้ผมกำลังรับชมทุกสิ่งที่ต้องทำในกรุงเทพผ่านทาง YouTube ผมดีใจมากที่ได้เห็นการอัปเดตล่าสุดแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันรอไม่ไหวแล้ว ฉันอยากไปกรุงเทพ ความคิดเห็นต่อมานะคะ กรุงเทพดูน่าสนใจมาก ฉันชักจะชอบที่นั่นแล้วสิ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ประเทศไทยคือสวรรค์ และบ้านหลังที่สองของผู้มาเยือนทุกคน จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ